เคาะลูกหนังจ่าแตงครับมาขยี้ประเด็นข่าวที่น่าสนใจประจำวันทาง Toon United สกายสปอร์ตสื่อชื่อดังนะครับก็ได้มีการระบุว่าแมนยูไนเต็ดนั้นจะไม่มีการลงทุนคว้ากองหน้าคนใหม่นะครับในช่วงตลาดหน้าหนาวนี้ เนื่องจากว่ามีแผนที่ทุ่มเงินก้อนโตนะครับในการล่ามิดฟิลด์มาเสริมความแข็งแกร่งในช่วงซัมเมอร์โดยที่ล่าสุดนะครับได้มีการเล็งไปที่เอเลียตแอนเดอร์สันนะครับมิดฟิลด์ของทีมนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับซึ่งถูกตั้งราคาไว้ไม่ต่ำกว่า100ล้านปอนด์นะครับแมนยูไนเต็ดนะครับประสบปัญหาไร้เบนจามินเชสโก้นะครับศูนย์หน้าทีมชาติสโลวีเนียที่เจ็บเข่านะครับในศึกที่มีอาการบาดเจ็บนะครับในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับที่บุกไปเสมอท็อตแนมฮอตสเปอร์2-2 เลยทำให้นักเตะนั้นจะไม่สามารถรับใช้ทีมชาติในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก2เกมในสัปดาห์นี้ได้นะครับแต่ล่าสุดนั้นทางฝั่งของแมนยูไนเต็ดก็ต้องบอกว่าไม่ได้มีปัญหาแต่อย่างใดเนื่องจากว่าเบนจามินเชสโก้ก็มีอาการบาดเจ็บไม่หนักมากนะครับแล้วก็อาจจะพักแค่ไม่กี่สัปดาห์เท่านั้นเองนะครับรวมไปถึงนะครับแมนยูไนเต็ดนั้นในช่วงปลายปีนี้จะต้องปราศจาก2แนวรุกอย่างไบรอัน เอ็มเบอโม่แล้วก็อาหมัด ดิยัลโล่นะครับที่ต้องไปรับใช้ทีมชาติในศึกแอฟริกันคัพออฟเนชั่นเลยทำให้แมนยูไนเต็ดนั้นจะประสบปัญหาผู้เล่นเกมรุกอย่างแน่นอนในช่วงปลายปีนี้นะครับหลังจากทั้งเชสโก้เจ็บก็ดีนะครับรวมถึงอาจจะต้องเสีย2ตัวหลักไปนะครับมันก็มีรายงานว่าแมนยูไนเต็ดนั้นอาจจะมีการเติมกองหน้าเข้าใหม่นะครับโดยที่อาโมริมนั้นก็ไม่ได้มีการพูดไว้หลังจบเกมที่เจอกับสเปอร์นั่นเองนะครับกระทั่งล่าสุดทางฝั่งของ Sky Sport ก็ออกมาระบุนะครับว่าแมนยูไนเต็ดนั้นจะยังไม่มีแผนในการคว้าตัวกองหน้าคนใหม่แต่อย่างใดนะครับเนื่องจากว่าต้องการที่จะเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์แบบปังๆก็คือในตำแหน่งผู้เล่นเกอาร์มิดฟิลด์นั่นเองนะครับก่อนหน้านั้นแมนยูไนเต็ดนั้นมีข่าวที่เขาเรียกว่าให้ความสนใจนะครับทั้งการ์ลอสบาเลบานะครับมิดฟิลด์ของไบรตันรวมไปถึงอดัมวาตันของคริสตัลพาเลซนะครับแต่ล่าสุดนั้นฟอเรนพัตเทนเบิร์กนะครับจาก Sky Sport นะครับรวมไปถึงทางฝั่งของ Daily Mail นะครับผมก็ได้มีการระบุว่าแมนยูไนเต็ดแล้วก็ทีมงานของอโมริมนั้นมีความสนใจที่จะดึงตัวเอเลียตแอนเดอร์สันนะครับมิดฟิลด์ห้องเครื่องนะครับของเจ้าป่านอตติงแฮมฟอเรสต์มากกว่านะครับแต่ก็ต้องบอกว่าฟอเรสต์นั้นค่อนข้างที่จะเคี่ยวเอามากนะครับเพราะว่าตั้งค่าตัวไว้สูงถึง 100 ถึง 120 ล้านปอนด์ด้วยกันนะครับซึ่งนี่คือสิ่งที่ผู้สื่อข่าวนะครับผมก็ได้มีการพูดถึงไว้นั่นเองณขณะนี้นะครับดังนั้นก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับว่าสุดท้ายแล้วแมนยูไนเต็ดนั้นจะสามารถคว้าตัวเอเลียตแอนเดอร์สันมาร่วมทีมได้หรือไม่นะครับเพราะว่าต้องบอกเลยว่าถ้าหากว่าแมนยูไนเต็ดจ่ายในค่าตัวประมาณนี้นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นค่าตัวที่ค่อนข้างมหาศาลแล้วอาจจะแสดงให้เขาเรียกว่ายกความกดดันให้กับตัวนักเตะด้วยอีกต่างหากนั่นเองนะครับแต่ก็ต้องมาดูว่าซัมเมอร์นี้แมนยูไนเต็ดนั้นจะสามารถคว้าตัวมิดฟิลด์รายใหม่เข้ามาสู่ทีมได้จะเป็นทางฝั่งของเอเลียตแอนเดอร์เซนหรือว่าการ์ลอสบาเลบารวมไปถึงอาดัมวาตันเชื่อว่าแฟนผีนั้นมองว่าใครก็ได้ณขณะนี้ครับและนี่คือทั้งหมดของเคาะลูกหนังกับจ่าแตงครับที่จะมาขยี้ประเด็นข่าวที่น่าสนใจประจำวันทาง Toon United แล้วก็ฝากที่ชมรมจ่าแตง@ตูนใส่3ด้วยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ